สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะ มาถ่ายทำในเรื่องของ เล้าข้าว หรือภาษาทางภาคกลางเรียกว่ายุ้งข้าวนั่นเองนะครับ ที่มีอยู่ใน บ้านโบราณอีสานขอนแก่นว่าจะมีอำเภอไหนมั่งมี เล้าข้าวหรือว่ายุ้งข้าวและ ถ้ามีแล้วมันจะต่างกันยังไงมันทำเหมือนกันไหมนะครับอย่างที่เห็นในวันนี้นะครับตรงนี้ก็คือของอำเภอน้ำพอง นะครับก็จะทำ เล้าข้าวหรือว่ายุ้งข้าว ส่วนมากโดยหลักการพื้นฐานที่สำคัญก็จะเป็นไม้นั่นแหละครับแต่ตรงของอำเภอ น้ำพองนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้เป็นฝาผนังด้านนอกของ เล้าข้าวหรือว่ายุ้งข้าวซึ่ง นำขี้วัวขี้ควายผสมกับแกลบนะครับ เอามา ทำเป็นฝาผนังของ เล้าข้าวหรือว่ายุ้งข้าวนี่ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอ น้ำพองนะครับท่านผู้ชม ที่ได้นำ ถือว่าเป็น วิถีชาวบ้านที่ทำจริงๆนะครับที่สมัยก่อนก็จะใช้ขี้วัวขี้ควาย นะครับ เอามาผสมกับแกลบนะครับมาทำเป็น เล้าข้าวหรือว่ายุ้งข้าวอย่างที่ท่านได้เห็นตรงนี้นะครับนั่นก็คือของ อำเภอน้ำพองนะครับดู เล้าข้าวหรือว่ายุ้งข้าวของอำเภอสีชมพูนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่ง นะครับ เพราะเล้าข้าวยุ้งข้าวของอำเภอสีชมพูเนี่ยสามารถที่จะทำเป็นที่อยู่อาศัยได้ด้วย ซึ่งภาษาอีสานเรียกว่า ตูบต่อเล้านะครับตูบต่อเล้าตูบก็คือว่าบ้านที่มันยื่นออกมานะครับยื่นออกมาอย่างที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับยื่นออกมานะครับเป็นชานเล้าเป็นตูบต่อเล้านั่นเองนะครับภาษาอีสานเรียกนะครับ ตรงตูบต่อเล้าเนี่ยก็จะสามารถที่จะนอนเล่นนอนพักผ่อนหย่อนใจได้ สมัยก่อนก็จะเอาฝ้ายเอาไหมมาเข็นอะไรทำนองนี้ก็จะเป็น บรรยากาศของ ชาวอีสานที่ได้ทำนะครับเนื่องจากว่าให้ได้สะดวกสบายนั่นเองนะครับตรงนี้เป็นทั้งเล้าข้าวด้วยเป็นทั้งตูบต่อเล้าเอาไว้ สำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจผ่อนคลาย กลางวันหรือกลางคืนอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ส่วน เล้าข้าวหรือว่ายุ้งข้าว หลังต่อมานะครับก็จะเป็นของอำเภอหนองเรือนะครับอำเภอหนองเรือก็จะมี เป็นเอกลักษณ์ของหนองเรือนั่นก็คือว่าใช้ไม้ไผ่สาน ไม้ไผ่ ริ้วใหญ่ๆนะครับสานเป็นลักษณะวงกลมด้านหน้าของ เล้าข้าวก็จะมีบันได1 2 3 3พักนะครับแล้วก็มี หน้าต่างเปิดอีก1 2 3เป็นไม้นะครับสำหรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกเวลาจะเปิดนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ก็สามารถเลื่อนได้นะครับไม้ตรงนี้เลื่อนได้นะครับแล้ว มีลักษณะคล้ายๆกับมีลักษณะเหมือนหรือว่าคล้ายๆกับของอำเภอ น้ำพองเมื่อกี้นะครับก็คือว่าใช้ขี้วัวขี้ควายผสมกับแกลบข้าวนี่แหละครับท่านผู้ชมเพื่ออุดรอยรั่วอุด ไม่ให้ข้าว ไหลหรือว่าดันออกมาข้างนอกนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว จะมองเห็นไหมนะครับท่านผู้ชมจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับจะเพื่อที่จะปิดรอยรั่วของ เล้าข้าวอีกแบบหนึ่งลักษณะหนึ่งนะครับ นะครับก็จะมีเรือน นะครับนี่นะครับมีเรือนมีเล้านั่นเองนะครับอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นอัตลักษณ์ของ อำเภอ บ้านฝางอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับท่านผู้ชม มาถึงตรงนี้ผมจะพาท่านมา ชม เล้าข้าวหรือว่ายุ้งข้าวของอำเภอชุมแพนะครับ มีเอกลักษณ์ไหมมีอัตลักษณ์แบบไหน นะครับ ชุมแพนี้เป็น เล้าข้าวที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับก็มีเรือนชานออกมาข้างนอกนะครับแต่ลักษณะนี้ ก็เป็นตูบตูเล้าอีกประเภทหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับหมายความว่า สามารถที่จะทำกิจกรรมบน เรือนชานของ เล้าข้าวได้นะครับ นอกจากจะเป็นที่เก็บข้าวแล้วนะครับ ก็จะ ชานตรงนี้ก็เอาไว้สำหรับนั่งหรือบางบ้านก็เอาไว้สำหรับหุงข้าวนึ่งข้าวอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับเพราะเนื่องจากว่าสมัยแต่ก่อนนะถ้าจะมีการนึ่งข้าวหุงข้าวนึ่งข้าวแล้วครับอีสานนะครับก็จะนึ่งด้วยไฟนึ่งด้วยไม้นะครับเอาไม้ มาก่อไฟเพื่อจะนึ่งข้าว ควันของ ไฟเนี่ยก็จะลมข้าวลมไปถึง ผลผลิตด้านอื่นๆอย่างเช่นต้นหอมต้นกระเทียมต้นข้าวโพดอะไรต่างๆทำนองนี้ด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้คือเฮือนฮักแพงแวงใหญ่ ผมจะพาท่านไปชม เล้าข้าวหรือว่ายุ้งข้าวนะครับ วันนี้จะนำเสนอเรื่องยุ้งข้าว นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะมี เล้าข้าวอยู่ข้างบ้านนะครับ มีเสาสี่ต้น คนสมัยก่อนไม่มีชอล์กไม่มีอะไรก็จะใช้ ถ่านไฟเขียนตัวหนังสือ กันลืมบางทีก็เขียนในเรื่องของฉีดยาDDT หรือว่าบอกเล่าเรื่องต่างๆว่าซื้อมาเท่าไหร่บ้านเลขที่เท่าไหร่อะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ส่วนเล้าข้าวตรงนี้นะครับเป็นของอำเภอบ้านฝาง ตรงนี้ก็จะมีเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งก็คือว่าก็จะมีบันไดขึ้นสูงสักนิดนึงนะครับสูงสักนิดนึงแต่ก็มีชานเล้าอยู่ข้างหน้าเล็กๆนะครับมี ประตูเข้าไปหรือว่าหน้าต่างเข้าไปเป็นประตูนั่นแหละครับท่านผู้ชมแต่ ฝาผนังก็จะ ทำด้วยไม้เนื้อแข็งนะครับก็เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นสไตล์หนึ่งนะครับ ที่คนอีสานนิยมจะทำยุ้งข้าวหรือว่าทำเล้าข้าวนะครับเอาไว้ เก็บ ผลิตผลทางด้านการเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวก็ดีแต่ถ้ามีต้นหอมหรือว่าต้นกระเทียมหรือว่าฝักของ ข้าวโพดแห้งก็จะเอามาเก็บไว้ใน เล้าข้าวหรือว่ายุ้งข้าวนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะเก็บไว้กินส่วนหนึ่งในขณะเดียวกันก็จะเอาไว้ทำพันธุ์ต่อไปในปีถัดไปนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่ก็คืออัตลักษณ์ของเล้าข้าวของ อำเภอบ้านฝางนะครับท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้เป็น ยุ้งข้าวของ อำเภอบ้านแฮดนะครับโอ้อำเภอบ้านแฮด มี ยุ้งข้าวหลังใหญ่โตนะครับหลังคาก็มุงด้วยสังกะสี ฝาผนังก็ ทำด้วยสังกะสีเช่นเดียวกันแล้วก็มีบานประตู คอยเอาไว้ใช้เปิดปิดอยู่1 2 3อยู่ 5-6 บานนะครับท่านผู้ชมอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านเป็นเล้าที่สวยอีกแบบหนึ่งนะครับด้าน หน้าชานเล้าก็จะเก็บ อุปกรณ์ในการดักสัตว์น้ำนะครับ มีไซ นะครับมีคล้ายๆโป๊ะนะครับท่านผู้ชมอีกอันนึงก็คือน่าจะเป็นคล้ายๆกับ เนี่ยนะครับถาดกระจาดนะครับ ส่วนตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้น่าจะเป็นแอก นะครับไม้แอกเก่าโบราณนะครับ ไม้แอกก็เวลาไถนาก็จะเอาไปเทียมเกวียนนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ผมจะพาท่านเข้าไปดู เล้าหรือว่ายุ้งข้าวของอำเภอบ้านไผ่นะครับโอ้โห น่าจะเป็นหลังที่ใหญ่ที่สุด ในบรรดา ยุ้งข้าวหรือว่าเล้าข้าวของทุกๆอำเภอเลยก็ว่าได้ นะครับของอำเภอบ้านไผ่โอ้เพราะมีเสา6ต้นต้นใหญ่ด้วยนะครับเสาสูงด้วยใหญ่ด้วยตรงนี้ก็จะมีนอกชานเล้าเรียกชานเล้านะครับตรงนี้ก็จะมีบันไดขึ้น นะครับ เสามี6ต้นแสดงว่ามีอยู่2ห้องใหญ่ๆนะครับ มุงด้วยสังกะสีฝาผนังเล้าก็จะทำด้วย ไม้เนื้อแข็ง นะครับ แล้วก็มีประตูทางเข้าตรงนี้อยู่6ประตูเป็นไม้นะครับที่จะสอดเข้าสอดออกเลื่อนขึ้นเลื่อนลงทำนองนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็ คงจะได้เห็นความแตกต่างนะครับส่วน ด้านล่างของเล้าหลังนี้นะครับได้ยังได้ใช้ประโยชน์อื่นอีกนะครับบางคนก็เอาไว้เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อย่างนี้ก็มีนะครับอย่างนี้เลยนะครับแต่แถวอีสานก็จะเป็น ไอ้ทำนองนี้นั่นเองนะครับ ก็คงได้ รับทราบวัฒนธรรมยุ้งข้าวของชาวอีสานมากอยู่พอสมควรก็คงจะได้ สื่อสารเรียนรู้ร่วมกันนั่นเองนะครับก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวภาคอื่นๆนะครับ ที่บางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นหรือบางท่านก็เห็นแล้วแต่อาจจะเห็นไม่มากเหมือนอยู่ที่บริเวณบ้าน ทรงไทยโบราณอีสานขอนแก่นที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้พาท่านมา ชม เล้าข้าวหรือว่ายุ้งข้าวของหลายๆอำเภอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจากลาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมฟังโฆษณาสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ